สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันพฤหัสบดีนะครับที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับเจอกันวันสิ้นเดือนนะครับ จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายการศึกเพชรยินดีนะครับที่เวทีราชดำเนินครับวันนี้ก็จัดโดยทีมงานเพชรยินดีนะครับช่วงแรก 2 4 U 24 แล้วก็ช่วงที่2นะครับรับชมได้ทางเพจมวยเด็ด789นะครับตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ไปดูคู่มวยนะครับคู่ที่1นะครับลุง 3B กออดิศักดิ์นะครับเจอกับวายุน้อยนุ้ยสีมุมเมืองครับลุง 3B เจอกับวายุน้อยนะครับลุง 3B มวยจากพัทลุงนะครับก็มวยขวาฝีมือนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยมีแพ้เจ้าเพชรแดงนะครับขณะที่คู่ชกนะครับวายุน้อยนะครับก็มวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็มีแพ้เจ้า กังวานน้อยพีเคแสนชัยนะครับคู่นี้ชอบไปที่วายุน้อยนะครับวายุน้อยนุ้ยสีมุมเมืองนะครับส่วนคู่ที่2นะครับขุนหาร ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับเจอกับปากีสถานเอราวันนะครับคู่นี้ชกกันพิกัด106นะครับ ขุนหารเนี่ยมา 106.3 นะครับก็ลดไป 0.3 นะครับขุนหารก็มวยจากขุนหารศรีสะเกษนะครับแต่ว่าไปซ้อมที่ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมที่ เมืองกาญนะครับก็มวยเข่านะครับผลงานไฟล่าสุดมีแพ้ก้องธรณีก่อนหน้านี้ก็ชนะน็อกเจ้าชยพลนะครับขณะที่คู่ชกนะครับปากีสถานเอราวันนะครับก็มวยจากปัตตานีนะครับซ้อมเอราวันอยู่กับทีมงานปาลีเอราวันนะครับผลงานก็มี แพ้สะเดาทองนะครับคู่นี้ชอบไปที่ขุนหารนะครับขุนหารไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมครับส่วนคู่ที่3นะครับคู่รองครับเก่งสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับวันนี้เจอกับเจ้าจตุรัสซับปีดานะครับเก่งสยามก็มวยจาก101นะครับซ้อมเพชรยินดีนะครับขณะที่คู่ชกนะครับจตุรัสนะครับก็มวยจากกำแพงเพชรนะครับ มวยจากกำแพงเพชรซ้อมอยู่กับทีมงานซับปีดาที่สมุทรปราการนะครับผลงานก็มีชนะน็อกยกที่4เจ้าเพชรลุงแสนนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้า เก่งสยามนะครับเก่งสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับและก็คู่ที่4นะครับคู่เอกนะครับฟุกน้อย ฟุกบะหมี่เกี๊ยวนะครับฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยววันนี้เจอกับเจ้าฤทธิเทวดาสิทธิกุลนะครับคู่นี้เคยเจอกันมานะครับบอเสมอกันมานะครับฟุกน้อยก็มวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมสอพาราชขณะที่คู่ชกนะครับคัมปีเทวดาเนี่ยมวยสุรินทร์นะครับซ้อมสิทธิกุลนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าฟุกน้อยนะครับฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวนะครับแล้วก็ช่วงที่2นะครับถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด789นะครับคู่ที่1นะครับ เพชรหลังดอนนะครับสอสัมพันธ์นะครับวันนี้เจอกับเจ้าชนะเลิศสิทธิ์ออดน้อยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรหลังดอนนะครับเพชรหลังดอนสอสัมพันธ์นะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับเขตตะวัน มกชสุพรรณบุรีนะครับเจอกับซุปเปอร์มาร์คสอสำเภาชัยนะครับเจ้าเขตตะวันนี่มวยโคราชนะครับ <coughs> ผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็มีแพ้เจ้าสิงห์เสน่ห์นะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าซุปเปอร์มาร์คนะครับมวยจาก8ริ้วฉะเชิงเทรานะครับซ้อมอยู่กับทีมงาน PK นะครับคู่นี้ชอบไปที่เขตตะวันนะครับและก็คู่ที่7นะครับซุปเปอร์บอลเกียรติชัดชัยนะครับเจอกับไมโตะโลกคลองตันนะครับนักชกจากญี่ปุ่นคู่นี้สู้กัน115นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าซุปเปอร์บอลนะครับและก็คู่เอกครับ นิเชานุ้ยสีมุมเมืองนะครับวันนี้เจอกับนพเก้ามอสุดสยามนะครับนิเชาเจอกับนพเก้านิเชาเนี่ยมวยสุรินทร์นะครับสูงยาวเข่าแหลมครับผลงานมีแพ้ยอดขุนศึกนะครับไฟล่าสุดขณะที่คู่ชกนะครับเจ้านพเก้านะครับมวยจากจังหวัดตากนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะอินซีดำนะครับคู่นี้ชอบไปที่นิเชานะครับนิเชา นุ้ยสีมุมเมืองนะครับมวยชอบช่วงที่2นะครับชอบนิเชานะครับนิเชานุ้ยสีมุมเมืองและก็ซุปเปอร์บอลนะครับนิเชาและก็ซุปเปอร์บอลนะครับส่วนช่วงแรกนะครับชอบขุนหารนะครับขุนหารแล้วก็เก่งสยามนะครับขุนหารแล้วก็เก่งสยามนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับรายการศึกเพชรยินดีที่ราชดำเนินนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจและก็ YouTube ของทีมงานเราด้วยครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนสวัสดีครับ